โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวลอนะครับ ทำต่อจากคลิปไอ้นี่เลยอ่ะ เนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวลอนะ ลอนี่ก็แบบตึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเวล81นะครับ แต่ว่าค่าพลัง 8,000 กว่านะครับ boost นี่ผม boost ไป 6 นะครับ ส่วนเหรียญก็ นี่นะครับ คือจริงๆอ่ะ boost ผม boost ได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่า คือตอนนั้นมันยังเป็นตัวกากอยู่นะครับ เวลก็แบบ 60-70 อย่างนี้ไง แต่ทีนี้ไปสุ่มเพิ่มมาแล้วแบบมันได้มานะครับ ผมก็เลย ปั้นต่อให้มันเป็น boost 6นะครับ ส่วน skill นี่ก็ skill 2เวล4นะครับ skill 1ก็เวลตันเลยนะครับ skill 1นี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ ก็แต่มันก็แบบ มันก็โหดอยู่อะมันคือแบบมันตัดเลือดนะครับ มันแบบฮิวไม่ได้เนาะ นะครับ ส่วน skill เนี่ยตึงนะครับ แบบมันจะสร้าง room นะครับ แล้วคือแบบคนที่อยู่ใน room ตอนที่มันสร้างก็คือแบบมันจะติด stun ก่อนนะครับ ติด stun ประมาณ3วินะครับ เนี่ย แล้วก็แบบมันจะแบบเพิ่ม damage ของ skill อ่ะ แล้วดาบมันจะแบบฟันในวงแบบกว้างมากนะครับ ก็คืออยู่ในวงนั่นแหละนะครับผม โอเค ส่วนคุณสมบัติตัวละครก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูคุณสมบัติเวล80เนาะ เริ่มรา cooldown skill 1 5%นะสร้างความเสียหายได้เปรียบ โอเคนะครับ สร้างความเสียหาย ส่วนชีวิตต่ำสุด 70% สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% ไม่ถึงติดตัวโอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครอ่านไม่ทันก็ ไปกดย้อนดูได้นะครับ เพราะว่าผมก็อ่านไม่ทันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองแรงกันสัก2เกมนะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมมันเหมือนจะหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป reset นี่แหละ ไปลงแรงด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันในแรงเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใน map Thriller Bark นะครับทุกคน โอเค ทีมฝั่งเราก็ตึงๆทั้งนั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ จากที่ผมเคยเล่นมา ฝั่งนู้นมันไม่ค่อยตึงนะครับผม ฝั่งเรานี่แบบยังไงก็ชนะชัวร์นะครับ มีทั้งชง มีทั้งแชงอะไรเงี้ย ดูพลัง100,000นะครับ มีแชง มียามาโตะ โอ้ มีโดฟามิงโก้ โดฟามิงโก้ไม่ค่อยโหดนะ แล้วดูพลังฝั่งนู้นดิ 83,000อะครับ เฮ้ย แต่ว่าฝั่งนู้นมีลูฟี่ มีลูฟี่นี่ด้วย มีลูฟี่ตึง แล้วก็ มี ไอ้ลูฟี่เนี่ยจะแบบเขาเรียกกันว่า EX ใช่ไหมอะ ตัวพวกลูฟี่อะไรเงี้ย ลูฟี่ไคโดเนี่ย เขาเรียกว่าตัว EX ใช่ไหมครับ ฝั่งนู้นก็มีตัว EX ด้วยนะครับ แล้วก็มีแชงเหมือนเราด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนจะตึงนะ ฝั่งนู้นเป็นแบบสายหมัดหมดเลยนะครับ ฝั่งเรามีวิ่ง1ตัวนะครับ แล้วเป็นหมัดทั้ง4เลยนะครับ ทั้ง3ดิ โห แล้วแชงเราโดนเปิด first blood ไปแล้วนะ โอ้ แชงตายตัวแรกเลยอ่ะ โอเค เปิด skill นี้ไปก่อนเลยนะครับ เข้าแชงไปครึ่งหลอดนะ skill room นี่เป็นไงครับทุกคน skill room นี่ค่อนข้างที่จะโหดพอตัวนะครับ แล้วก็นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับ ตอนสู้นะครับ ให้เราอยู่ที่ ใน room นะครับ เพราะว่าพอเลือดเรา ใกล้จะหมดใช่ไหมมันก็จะเหลือเลือดให้เรา1เลือดนะครับ <laughs> 1หน่วยอ่ะ มันคือแบบมันก็โหดนะครับ การโจมตีครั้งต่อไปได้ด้วยนะครับ คือแบบว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบโหดเอาเรื่องนะครับ โอ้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  คือแบบว่าเขาชุลมุนอะไรกันเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เราออกมาก่อนนะครับ ทุกคนโดนตัดโล่ด้วยนะ เอ้ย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 แต่ว่ามาว่ะรอบนี้มันผมมาว่ะ โอเคโอเคโอเค เปิด room ไปนะครับ อยู่ใน room นี่คือเราได้เปรียบนะครับผมนะ ดูเห็นไหมทุกคน คือแบบว่ามันจะแบบตีสะบัดอ่ะ <laughs> แล้วทำไมผมไอ้นี่วะเนี่ยโอเคแต่ก็เหมือนว่าจะชนะแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ชนะไปอย่าง easy นะครับทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ตาม step แล้วผมน่าจะแบบเหลือเลือด1หน่วยนะครับ หรือว่ามันเหลือไปแล้วแต่ว่าผมมองไม่ทันวะ นั่นดีทุกคนโอเครอบนี้ ได้ที่2ไปนะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยโหดนะครับพอดีแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรไง ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับอ๋อ กดผิดด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเกมต่อไปเราไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผม โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่แมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ Thriller Bark อีกแล้วนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามก็ไม่ค่อยจะตึงนะครับเหมือนจะเป็นทีมเดิมหรือเปล่าวะน่ะ จำไอ้คู่เบอร์เจสกับคู่เลลี่ได้นะครับเหมือนจะเป็นตี้เดิมหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่นะครับหรืออาจจะใช่นะครับผม เฮ้ยเจอตี้เดิมหรือเปล่าเนี่ย แล้วตี้ฝั่งเราค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับมี เลลี่ด้วยนะครับเลลี่ตอนหนุ่ม เลลี่ตอนหนุ่มนี่ก็ผมก็มีเวล60นะครับผมก็ไปลองเล่นมาแล้ว มันก็โหดอยู่นะ คือมันก็โหดอ่ะมันก็ damage แรงนะ แต่ถ้าถามว่าเลลี่หนุ่มกับเลลี่แก่ไหนโหดกว่ากันก็ สำหรับผมนะผมว่าเลลี่แก่โหดกว่านะครับ ทางไหนวะเนี่ยทางนี้นะครับผม โอเคขึ้นไปข้างบน โอเคนะครับ โอ้โหแล้วคือโดนลูฟี่ตัด skill ด้วย จะกด skill ก็ไม่บอกลูฟี่นาย โอเคนะครับเราทำการเชือดเบอร์เจทิ้งไปนะครับ <laughs> เชือดเบอร์เจตึงๆ โอเคนะครับเราทำการเดินมาใส่เดี่ยวกับลูฟี่นะครับ เอ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยโคตรแรง แล้วคือนามิคือแรงแท้ ทำไมนามิได้แรงจังเลยอ่ะ โอเคนะครับ เหมือนจะ easy นะครับ รอบนี้ เดี๋ยวเราช่วยเลลี่เขายืนกอกธงแป๊บนึงนะ โอเคได้ละ เลลี่จะมานะครับผม ฟันเลลี่ไปหนึ่งทีนะ โดนไปทีก็เกือบตายนะครับผม โอ้ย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 ใครต่อใครเนี่ย โอ้โห อย่างนัวนะครับทุกคน โอเค damage ก็ 2,700 ตึงๆนะครับ โอเค พุ่งไปเลย โอเคนะครับ คือมันก็โดนนั่นแหละนะครับผม โอเค ทำการเดินมาใส่เดียวกับลูกบิ๊กมัมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกบิ๊กมัมนะ ตัวนี้ โอเค อันนี้ยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนจะอยู่ข้างล่างกันนะ โอเค โอเค รูมไปหนึ่งทีนะครับ ทำการเปิดบาร์ตี้นะครับ ทำการฟันเบอร์เจส ปึ๊บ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  โอ้ คือแบบว่าตัวนี้เล่นอย่างมันเลยนะทุกคน ไอ้รอตัวเนี้ยนะครับผม เรียบร้อย เลดี้โดนอีก เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ตัวลูกบิ๊กมัมนะครับ ทำการโดน skill ผมไปหนึ่งที โอ้โห แล้วผมโดนยุทธัตลาดไปนะครับผม แล้วมุมกล้องผมเป็นไรเนี่ย โอเค โอ้ แล้วผมโดนนัวอะไรเนี่ย คือแบบว่า แล้วคือปุ่มมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ กดก็ไม่ค่อยอยากจะติดด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมทำการขึ้นมากวาดล้างข้างบนก่อนนะครับ โอเค เลือดเหลือน้อยแล้วก็ให้ยุทธัสจัดการไปนะครับ ผมจะไปทำการ โอเค ชนะอีแบบ easy อีกแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ MVP อีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ เพราะว่าลูฟี่ตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ แต่ว่า ผมก็ ไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ไป 5 คิวนะครับ ตึงๆนะ โอเค โอเคนะครับ ผมก็ สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้ตึงไหม ตัวนี้มันโกงไหม ตัวนี้มันก็แบบ มันก็โหดนะครับ skill เนี่ย skill รูมันอะค่อนข้างที่จะโหด แต่ถ้าเป็น skill ตึงๆโกงๆก็ต้อง skill นี้แหละ คือแบบว่ามันห้ามตัว heal ได้นะครับทุกคน แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยโหดหรอกนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ ใน rank แบบใน rank A rank A บวก A ลบอะไรเงี้ย ตึงๆอะไรนี้มันก็แบบมันก็พอใช้ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนนี้ผมไปละบ๊ายบายนะครับ อยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ